คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพี่นิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย มาอยู่กันในคอนเทนต์ขาประจำของช่องเรามองแค่สี่ดาว ในที่สุดตู้กาชา สี่จุดแปด ครึ่งแรกก็ปรากฏตัวออกมาให้เราสุ่มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พูดได้คำเดียวเลยว่าสำหรับผมแล้วน่ากดชิบ ไม่เป็นการรอช้าผมขอเวลาสักหนึ่งนาทีกว่าๆ พูดว่าทำไมผมจึงเลือกใช้บริการร้านนี้ครับทำไมเราต้องเติม Richman Shop เพราะเขาเติมง่ายสามารถเติมผ่านเว็บได้แม้เราจะใช้แค่มือถือ อันดับแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ Richman Shop เลื่อนลงมาเจอแล้วเกม Genshin กดเข้าไปเราจะมาปรากฏอยู่ที่หน้านี้ เริ่มต้นการเติมด้วยการเข้าสู่ระบบเลือกช่องทางที่สะดวกแล้วก็เข้าสู่หน้าเติมเงินกันเลยครับ คราวนี้เราจะมากรอก ยู ไอ ดี แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เลือกวิธีการชำระเงิน ตรงจุดนี้เราสามารถเลือกได้หลายช่องทางแม้กระทั่งการผ่อนชำระก็สามารถเลือกได้ครับ ถัดมาคือเลือกแพ็กเกจที่สนใจ แล้วคุณสังเกตเห็นหรือเปล่าครับว่าแพ็กเกจที่เราเลือกมันจะมีการระบุ coin เอาไว้ นั่นคือ Richman Coin ยิ่งแพ็กเกจไหนจัดโปรโมชั่น coin ที่ได้ก็จะได้มากยิ่งขึ้น แล้ว Richman Coin เอาไว้ใช้ทำไม เอาไว้ใช้แทนส่วนลดในการเติมครั้งถัดไปครับ เลื่อนลงมากดดำเนินการต่อเข้าสู่หน้าเงื่อนไขการใช้บริการ ตรงจุดนี้เป็นการระบุเงื่อนไขของร้านไว้ว่าเรายอมรับได้หรือไม่ เลื่อนลงมาผมติ๊กตกลงทั้งสองช่อง เช็ครายละเอียดว่าถูกต้องครบถ้วนแล้วหรือยัง ถ้าถูกต้องแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ ทีนี้ก็จะเหลือขั้นตอนการจ่ายเงินกรณีโอนผ่านธนาคาร ก็เข้าแอปธนาคารแล้วเอา คิว อาร์ code นี้ไปสแกนนะครับ คราวนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งเข้าเกมไป ปรากฏว่าทางร้าน Richman Shop ได้เติมให้ผมเรียบร้อยแล้วครับ บริการไวปลอดภัยเพราะใช้แค่ ยู ไอ ดี จะเติมเยอะก็สามารถผ่อนชำระได้มี Richman Coin ให้เก็บสะสมใช้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งต่อไป บริการคุ้มปลอดภัยขนาดนี้ผมเลยเลือกเติม Richman Shop ครับทำไมจึงเลือกพูดเฉพาะสี่ดาว เพราะสี่ดาวมันมีแต่ความไม่แน่นอน ถึงแม้ว่าเราจะมีการันตีอยู่ในมือก็ใช่ว่าเราจะได้สี่ดาวที่เราต้องการ บวกกับสิ่งห้าดาวความคุ้มค่าของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ถึงผมจะบอกว่าห้าดาวสิ่งนั้นมันแย่อย่างนั้นมันแย่อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดคุณชอบสิ่งนั้นคุณก็กดไปได้เลยครับ เพราะอย่างไรก็ตามเล่นในตัวที่รักกดในตัวที่ชอบ มันคือหนึ่งในความสุขที่เราหาได้จากการเล่นเกม Genshin Impact ครับ คราวนี้เรามาดูแบนเนอร์ตู้กาชา สี่จุดแปด ครึ่งแรกนี้กัน ซึ่งผมจะเริ่มพูดจากฝั่งตู้กาชาตัวละครก่อนนะครับสำหรับ สี่ ดาวหน้าปกตัวละครตัวแรกคือเจหนิงกวง เจหนิงกวงตัวละคร สี่ ดาว vision หินสังกัดภูมิภาคหลีเย่เป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถปรับเล่นได้ สอง สายด้วยกัน สายที่ หนึ่ง คือสายทำ damage หลักเน้นทำ damage หลักอยู่บนสนาม สาย damage หลักนี้เป็นสายที่ได้รับความนิยมค่อนข้างน้อย เพราะแอนิเมชันการโจมตีของเจหนิงกวงแบบปกติมันช้า เราเลยต้องทำ cancel animation เพื่อให้ damage ที่ออกมามันคุ้มค่าต่อหนึ่งนาทีที่เสียไป การทำให้มันคุ้มค่าแบบนี้ขอพูดแบบสรุปง่ายๆนะครับ โดยรวมแล้วมันทำให้เจ๊หนิงก้วงสาย damage หลักมันเล่นได้ยากขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้จริงจังในด้าน damage ต่อหนึ่งนาทีขนาดนั้น ปั้นเจ๊หนิงก้วงสาย damage หลักก็นับได้ว่าแก้เบื่อได้ดีเลยครับ สายที่สองผมเรียกว่าสายชแวบหรือสาย support เน้นออกมากด skill ธาตุวิ่งเข้าประตูไปแล้วก็ตามโดย skill ulti ชาร์จโจมตีไปหนึ่งครั้งแล้วก็กด skill ธาตุตั้งไว้บนสนามครับด้วยความสามารถของประตูหนิงกวง ตัวละครที่วิ่งผ่านประตูไปจะได้รับโบนัสความเสียหายหินเพิ่มขึ้น และ damage ที่เกิดจากประตูจาก skill ธาตุของหนิงกวงมัน drop อณูธาตุหินได้ค่อนข้างเยอะครับทำให้ตัวละครตัวนี้ถึงแม้ว่าอาจจะถูกออกแบบมาให้เป็นตัว damage หลัก แต่ด้วยความสามารถที่เจ๊เขามีเอาไปเล่นสายชแวบทำ damage เป็นครั้งเป็นคราว แล้วคอย support ตัว damage หลักธาตุหินของเรา การเล่นแบบนี้มันง่ายกว่าสาย damage หลัก และทำให้ damage องค์รวมของทีมค่อนข้างออกมาเยอะกว่าครับ อย่างไรก็ตามตัวละครตัวนี้จะเก่งมากๆกับ monster ประเภทเดียว เพราะกระสุนหินของเจ๊หนิงกวงมันจะพุ่งไปหา monster ตัวนั้นเพียงแค่ตัวเดียว แต่ถ้าเกิด monster มันมากันหลายตัว กระสุนหินมันจะแยกไปตี monster กลุ่มนั้นตัวละเม็ดถึง สอง เม็ดครับณปัจจุบันนี้ปัญหาสายตายาวของหนิงกวง จากที่ผมสังเกตมาผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างลดลง อย่างไรก็ตามข้อเสียอย่างการสายตายาวเล็ง monster ตัวนี้แต่ดันไปตี monster ตัวนู้น เรายังคงพบเห็นปัญหาตรงจุดนี้ของเจ๊หนิงกวงอยู่บ้างครับ ตัวละครที่สองคุณพี่คาเวนคาเวงคาเวก ขอเรียกว่าคาเวนละกัน ผมขอพูดไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวละครตัวนี้ผมไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากได้ คุณดูเลเวลผมสิครับ ผมเพิ่งจะปั้นถึงเลเวล ห้าสิบ เอง ชั่วโมงบินผมก็ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เพราะหลังจากที่ผมได้น้องนิลูหรือน้องนิโลมา ผมติดปากกับชื่อนิโลมากกว่า ผมขอเรียกเป็นนิโลนะ ผมก็แทบจะไม่ได้จับตัวละครตัวนี้เลยครับ คาเวนตัวละคร สี่ ดาว vision ไม้สังกัดภูมิภาคสุเมรุหนึ่งในตัวละครที่พูดได้เลยว่าถ้าเกิดมองแค่ mechanic การเล่นเขาคือน้องชายแท้ๆของคุณพี่นิโลด้วยความสามารถในการบีบบังคับให้ลูกมะเฟืองมันระเบิดได้ แถมในสภาวะ ulti ยังทำให้ damage จากลูกมะเฟืองมันมีความรุนแรงที่มากยิ่งขึ้น แต่การบีบบังคับให้ลูกมะเฟืองระเบิดของคาเวนเราต้องกด skill ธาตุเพื่อสแกน หรือจังหวะช่วงเข้าสู่สภาวะ ulti ย้ำนะครับว่าจังหวะช่วงเข้าสู่สภาวะ ulti ในจังหวะนั้นถ้ามีลูกมะเฟืองอยู่ใกล้เรามันจะถูกบังคับให้ระเบิดด้วยเช่นกันครับ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับคาเวนในช่วงระยะเวลาสภาวะ ulti ไม่ได้มีความสามารถทำให้ลูกมะเฟืองที่ตกมามันระเบิดทันที แต่ในสภาวะนี้จะเคลือบดาบให้เป็นธาตุไม้ และมี buff เพิ่มความเสียหายของลูกมะเฟืองให้ทำ damage ได้มากยิ่งขึ้นครับ เฮ้ย ตัวเป็นธาตุไม้มีความสามารถในการเพิ่ม damage จากลูกมะเฟือง แล้ว damage จากลูกมะเฟืองอัปเกรดของนิโลมันถือว่าเป็น damage จากลูกมะเฟือง มันก็หมายความว่าคาเวนสามารถเป็นตัว driver ในทีมของนิโลได้ดีเลยครับ แล้วทำไมเราต้องเอาคาเวนเป็นตัว driver ก็เพราะสภาวะ ulti นี้จะหายไปเมื่อคาเวนออกจากการต่อสู้ครับ ในทีม Dendro Core เหมือนกันในทีมลูกมะเฟืองเหมือนกัน ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันระหว่างคาเวนและนิโลคาเวนไม่ได้ถูกเจาะจงธาตุในการจัดทีม เราจะใส่ธาตุไหนในทีมไปก็ได้แค่ไม่กระทบลูกมะเฟืองบนสนามก็พอ ในด้านความง่ายในการเล่นผมมองว่านิโล เล่นได้ง่ายกว่า แต่นั่นเลยครับนี่เป็นเพียงแค่มุมมองของคนชั่วโมงบินต่ำเหมือนผม ดูจากพื้นฐานแล้วคาเวนมันเก่งนะ แต่ผมไม่ขอฟันธงว่าตัวเขาเก่งขนาดไหนแล้วกันต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ตัวละครสี่ดาวหน้าปกลำดับสุดท้าย นั่นก็คือน้องแมวสุดน่ารักน้องคิราระคิราระตัวละครสี่ดาว vision ไม้สังกัดภูมิภาคอินาซึมะ น้องแมวตัวนี้สำหรับผมแล้วคือเด่นมากด้านการสำรวจ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือการปีนเขาแค่กด skill ธาตุค้าง การกระทำเหล่านั้นในสภาวะกล่องแมวมันจะมีความเร็วที่มากขึ้น แถมยังสามารถกระโดดได้สูงมากขึ้น และในสภาวะกล่องแมวนี้ถ้าเกิดเรานำน้องไปปีนป่ายจะลดการใช้ค่าพลังกายด้วยครับ ส่วนในด้านการต่อสู้น้องแมวตัวนี้มีความสามารถในการเปิดโล่ธาตุไม้ และในสภาวะกล่องแมวหรือ skill ธาตุกดค้าง เมื่อเราควบคุมไปชน monster มันยังสามารถสร้างความเสียหายธาตุไม้แก่ monster ตัวนั้นได้ด้วยครับสำหรับผมแล้วในด้านการต่อสู้น้องคิราระเอาไว้แค่เปิดโล่เฉยๆ ซึ่งโล่ของน้องคิดตามค่าพลังชีวิตและน้องเองก็เติบโตเป็นค่าพลังชีวิต ความหนาของโล่เลยค่อนข้างจะมีมากพอสมควร แต่ถ้าเกิดเรามีน้องคิราระ ซี หก เมื่อไร นอกจากจะเปิดโล่ได้แล้วยังสามารถ buff โบนัสความเสียหายธาตุทั้งหมดแก่ตัวละครทั้งหมดในทีมได้ด้วยครับ มาอยู่กันในส่วนของตู้อาวุธ มองแค่สี่ดาวหน้าปกตู้อาวุธ limited รอบนี้ อาวุธสี่ดาวหน้าปกผมจะขอแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ประเภท limited ในรอบนี้ประเภทที่หนึ่งก็มาเพียงแค่หนึ่งชิ้น นั่นก็คือดาบซีฟอสมูนไลท์ผมขอเรียกว่าดาบมูนไลท์แล้วกัน นี่คืออาวุธสี่ดาวที่ดีที่สุดของผู้ครองสมญานามเทพลมอย่างคาซึฮะตัวดาบให้ค่ารองมาเป็นค่าชำนาญธาตุมีความสามารถในการแปลงค่าชำนาญธาตุที่ผู้ใช้มี แปลงไปเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานแก่ผู้ใช้ได้ในอัตราส่วนที่ระบุไว้ และยังสามารถนำค่าฟื้นฟูพลังงานที่แปลงได้ ไปเผยแพร่แก่สมาชิกในทีมในอัตราส่วนที่น้อยกว่าได้ด้วยครับ เอฟเฟกต์นี้สามารถเกิดขึ้นได้แม้ว่าผู้ใช้จะไม่ได้อยู่บนสนามก็ตามครับ อารมณ์ประมาณคล้ายดาบฟาโว แต่เป็นดาบฟาโวที่นำข้อจำกัดด้านผู้ใช้ต้องอยู่บนสนามออกไป และเปลี่ยนค่ารองจากฟื้นฟูเป็นค่าชำนาญธาตุแทนครับสำหรับดาบเล่มนี้ตัวละครที่ใส่ได้ดีหลักๆ แล้วผมนึกออกอยู่ สอง ตัวละคร นั่นก็คือคาซึฮะกับน้องชิโนบุสายปิดปฏิกิริยาธาตุครับ มาในส่วนของอาวุธ สี่ ชิ้นที่เหลือนี่คืออาวุธประเภทที่ สอง ประเภทไม่ limited เพราะพวกมันมีโอกาสออกได้จากตู้ปกติครับ ชิ้นแรกคือธนูสีดำรัสนะปัจจุบันนี้นี่คือธนูสี่ดาวที่ดีที่สุดของตัวละครผู้ใช้ธนูที่เน้นทำ damage จากการโจมตีปกติ ย้ำนะครับว่าเน้นทำ damage จากการโจมตีปกติ เพราะธนูคันนี้มันเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีปกติได้โคตรเยอะครับ ธนูรัดขัดห้าสำหรับตัวละครที่เน้นโจมตีปกติอย่างเดียว ใส่ธนูดำขัดห้าคันนี้ทำ damage ได้สูงกว่าธนูห้าดาวบางคันอีกครับสำหรับตัวละครนิยมใส่ก็จะมีโยอิมิยะใช่ตัวละครอันลอยและก็ฟิตสาย damage กายภาพครับ ชิ้นต่อไป หอกรากอนเบน นี่คือหอกที่ให้ค่ารองเป็นค่าชำนาญธาตุให้มาสูงที่สุดในบรรดาหอกณปัจจุบันนี้ มีเอฟเฟกต์เมื่อผู้ใส่ไปสร้างความเสียหายแก่ monster ที่ได้รับผลกระทบจากธาตุไฟหรือธาตุน้ำความเสียหายนั้นมันจะถูกเพิ่มขึ้นครับ ตัวละครนิยมใส่ใส่ได้ดีมากกับฮูเต๋าท่านพ่ออเล็กชิโนก็สามารถใส่ได้ หรือจะเอาไปใส่ให้ไรเดนโชกุนสายปิดปฏิกิริยาธาตุ Hyperbloom ก็ถือได้ว่าตอบโจทย์เช่นกันครับสำหรับสี่ดาวชิ้นต่อมาผมมองว่ามันคืออาวุธแก้ขัดสื่อเวท Eye of Perception ซึ่งผมจะขอเรียกเป็นชื่อเล่นของมันคือสื่อเวทลูกแก้วม่วง เจ้าสื่อเวทลูกแก้วม่วงลูกนี้อย่างดีที่ให้ค่ารองเป็นค่าพลังโจมตี เมื่อตัวละครที่ใส่ทำการโจมตีปกติชาร์จโจมตีถูกเป้าหมาย จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปล่อยกระสุนไปโจมตีเป้าหมายสร้าง damage กายภาพเพิ่มเติม สูงสุดอยู่ที่ สี่ ครั้ง ย้ำนะครับว่าสูงสุดอยู่ที่ สี่ ครั้ง มันมีโอกาสถูกเพียงแค่ สอง ครั้งหรือ สาม ครั้งเช่นกัน แต่ถ้าเกิด monster ตรงจุดนั้นมันเป็น monster ที่มีอยู่เพียงแค่ตัวเดียว โอกาสสูงสุดจะถูกได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งครับ โอกาสเกิดเอฟเฟกต์นี้มีอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมเรายังต้องไปลุ้นอีกว่ามันจะไปกระทบ สอง ครั้ง สาม ครั้งหรือ สี่ ครั้ง แต่ถ้าเกิด monster มันมาเพียงแค่ตัวเดียวคือถูก หนึ่ง ครั้งแน่นอน บวกกับ damage เสริมจากเอฟเฟกต์ที่ว่านี้มันเป็น damage กายภาพครับ ถ้าเกิดเป็น damage ธาตุตรงตามธาตุของผู้ใส่มันคงจะดีกว่านี้ ด้วยเหตุนี้ทำให้สื่อเวชิ้นนี้ในสายตาของผมคือมันดีนะ แต่มันดีไม่สู้เอฟเฟกต์ประเภทสุ่มมันมีค่อนข้างมากไป สุ่มโอกาสเกิดไม่พอสุ่มแม้กระทั่งจำนวนครั้งที่กระทบ และเอฟเฟกต์แบบนี้มันค่อนข้างเสียเปรียบกับ monster ที่มาเพียงแค่ตัวเดียวครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ให้ orb รองเป็นค่าพลังโจมตี ถ้าเกิดเรามองจุดนี้เพียงแค่จุดเดียวสื่อเวทลูกแก้วม่วงนี้มันสามารถใส่แก้ขัดได้หลายตัวละครเลยครับ อาวุธสี่ดาวหน้าปกชิ้นสุดท้าย ดาบใหญ่ต้องสาบ The Bell ณปัจจุบันนี้อาวุธชิ้นนี้ยังถือได้ว่าเป็นขยะ ไอ ดี เหมือนเดิม ด้วยค่ารองที่ให้มาเป็นค่าพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ณปัจจุบันมันก็มีตัวละครดาบใหญ่ที่ใช้งานค่าพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์อยู่ แต่กลับกลายเป็นว่าตัวละครเหล่านั้นไปใส่ดาบใหญ่สี่ดาวเล่มอื่นมันมีประโยชน์กว่า The Bell เป็นไหนๆอีกทั้งมันมีตัวละครตัวหนึ่งที่มาครั้งแรกเราคาดได้ว่าอาจจะใช้ The Bell ได้เปรียบเสมือนอาวุธประจำตัว แต่เมื่อตัวละครตัวนั้นเข้ามาในเกมจริง ๆ ปรากฏว่าคนละเรื่องกับ The Bell เลยครับ ถ้าเกิดจะให้พูดถึงประโยชน์ของ The Bell ในสายตาของผมผมมองได้เพียงแค่จุดเดียวนะปัจจุบันนี้ The Bell มีไว้ใช้เปรียบเทียบระหว่างอาวุธที่ดีกับอาวุธที่แย่ครับ เมื่อเรารู้ว่าของแย่มันเป็นยังไง เราก็จะรู้ว่าของดีมันเป็นอย่างไร เช่นกันครับ มาอยู่กันในหัวข้อสุดท้ายการให้คะแนนและก็สรุปมองแค่สี่ดาวไม่มองห้าดาวสำหรับตู้ตัวละคร limited นั้นสี่ดาวหน้าปกรอบนี้มันมันไม่มีตัวเสียแต่มันดีได้ไม่สู้ถ้าเกิดภาษาบานพ่มคือมันพอแค่ได้ ในมุมมองมือใหม่ เอ ไอ ยังน้อยตัวเลือกการจัดทีมยังคงน้อยอยู่ ตัวละครสี่ดาวหน้าปกเหล่านี้ อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นในการลงทุนมากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วมันจะไปเหมาะกับคนที่มีความพร้อมไปเหมาะกับ ไอ ดี ที่มีตัวเลือกในการจัดทีมอยู่ระดับหนึ่งครับ ในมุมมองมือใหม่ เอ ไอ ยังน้อยตัวเลือกการใช้งานน้อย มองแค่สี่ดาวหน้าปกตู้ตัวละคร limited รอบนี้ ผมให้คะแนนเต็มสิบอยู่ที่ประมาณหกคะแนนครับ แต่ถ้าเกิดมองในมุมมองที่ไม่ใช่มือใหม่ตู้นี้ผมจะให้คะแนนอยู่ที่ หกถึงเจ็ด คะแนนครับ มาในส่วนของตู้อาวุธมองแค่สี่ดาวหน้าปกไม่มองห้าดาว ส่วนตัวนะ มันมีสุภาษิตที่กล่าวไว้ว่าปลาเน่าตัวเดียวหมิ่นไปทั้งข้อง แน่นอนครับว่าปลาเน่าตัวนั้นก็คือเดอะเบล ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ กดตู้อาวุธที่มีสี่ดาวหน้าปกเป็นเดอะเบล ไม่รู้เป็นอะไรสี่ดาวที่ออกออกเป็นเดอะเบลบ่อยมาก กดสี่ดาวมาสิบอย่างได้เป็นเดอะเบลสักเจ็ดอย่างสำหรับตู้นี้ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่มือฉมังอะไรก็ตามผมอคติผมให้แค่ห้าคะแนนเต็มสิบพอ แต่ถ้าเกิดเอาความอคติออกไปสี่ดาวดีตู้นี้มีอยู่สามอย่าง ผมเลยจะให้คะแนนเต็มสิบอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด คะแนนเลยครับ อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นเพียงแค่มุมมองและการให้คะแนนของบุคคลเพียงแค่คนเดียว เราทราบดีครับว่าแต่ละคนน่ะมีความคิดมีความเห็นไม่เหมือนกัน ซึ่งคุณสามารถเขียนมาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดพูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปนี้กด subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ